น่าเห็นใจ มนุษย์ทุกผู้ทุกคนนี่น่าเห็นใจ เพราะว่า คนเราไม่ชอบให้ใครว่าว่าตัวเองทำอะไรผิด ลงไปหรือว่า คิดอะไรพูดอะไรไปแล้วมันผิด เพราะว่าคนเรานี่น่าเห็นใจ เพราะว่าคนที่ชอบเพ่งโทษนี่ ก็เป็นเพราะว่าขาดสติ มีชีวิตอยู่อย่างก่อทุกข์ก่อโทษกับตัวเอง ท่านก็เลยมีธรรมะที่บอกว่าน่าเห็นใจ มนุษย์ทุกคนเนี่ยน่าเห็นใจเพราะเกิดมาท่ามกลางกองทุกข์กองเพลิงแห่งราคะบ้างโทสะบ้าง โมหะบ้างกิเลสตัณหาอุปาทานทิฏฐิอวิชชาต่างๆ ทำไมมนุษย์ทุกๆผู้ทุกคนจึงน่าเห็นใจ เพราะว่า มนุษย์นั้นมีชีวิตอยู่ท่ามกลางการแสวงหาการเกิด การแก่และการเจ็บการตาย ความผิดหวังพลัดพราก นะแล้วก็ไม่ได้ดั่งใจ น่าเห็นใจเพราะว่ามนุษย์เกิดมานั้น นะไม่เหมือนกัน มีชีวิตความเป็นอยู่ไม่เหมือนกัน การศึกษาก็ไม่เหมือนกัน ฐานะการเงิน ฐานะการงาน หรือว่าเกียรติยศชื่อเสียง หรือว่าความเป็นอยู่ในเรื่องของปัจจัยสี่ก็ต่างกัน อันนี้ก็น่าเห็นใจมากนะทั้งความสุขความทุกข์ นะสุขภาพจิต สุขภาพกาย สติปัญญา ธรรมะ ซึ่งความแตกต่างกันมากเกินไปนี่เองเป็นเหตุให้คนเราน่าเห็นใจมากๆ น่าเห็นใจคนเรา เพราะว่า ทุกช่วงของชีวิตของคนเรานั้นเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าทุกข์ยากลำบาก และมีชีวิตอยู่ท่ามกลางวังวนแห่งความไม่แน่นอน ทุกวันนี้คนเราใช้ชีวิตอย่างน่าเห็นใจ เพราะว่าบางคนก็ถูกกฎหมาย บางถูกก็กฎระเบียบ กฎกติกามารยาทในสังคม บางคนก็ทำไม่ถูก ทำไม่ดี ทำผิด ซึ่งโลกนี้มีความขัดแย้งในเรื่องการงานผลประโยชน์และความคิดเห็น ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจ เพราะว่า ต่างคนต่างมีตัวตน มีกิเลส มีตัณหา มีความยึดความอยาก เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมากสำหรับเด็กๆนะที่เกิดมาแล้วสุขภาพไม่แข็งแรง นะหรือว่าสติปัญญาไม่ดี หรือว่าหนุ่มสาวที่หมกมุ่นแต่เรื่องความรักความใคร่ นะมีแต่รักโลภโกรธหลง มีแต่ความอิจฉาริษยา มีแต่ความ เบื่อหน่ายท้อแท้และสิ้นหวัง มีแต่ความอกหัก นะมีความทุกข์กายทุกข์ใจ อันนี้น่าเห็นใจมาก หรือว่าวัยทำงาน มีเพื่อน มีเจ้านาย มีลูกน้อง นะก็น่าเห็นใจบ้าง บางทีก็กำไร บางทีก็ขาดทุน บางทีก็ล้มละลาย บางทีชีวิตก็ประสบความ วิบัตินะ มีความวิบัติในชีวิต เจอภัยธรรมชาติ ดินน้ำลมไฟ น้ำท่วม ไฟไหม้ อากาศเสีย ฝนตก ฝนแล้ง ซึ่งภัยธรรมชาตินี่เองก็เราเกิดมาแล้วก็น่าเห็นใจต้องพบต้องเจอ ยิ่งวัยที่มีครอบครัว ก็ยิ่งน่าเห็นใจมากกับภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอาหารค่าเครื่องนุ่งห่มค่าที่อยู่ ค่ายารักษาโรคเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ ที่ต้องจับจ่ายใช้สอยในแต่ละวันแต่ละอาทิตย์แต่ละเดือนแต่ละปีก็ไม่ค่อยเพียงพอ อันนี้ก็น่าเห็นใจมากนะคนเรา มีชีวิตอยู่ต้องการความสำเร็จนะก็ล้มเหลวบ้างสำเร็จบ้างก็น่าเห็นใจมาก ทั้งชีวิตมีแต่การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นแข่งขันเอาแพ้เอาชนะ เอาดีเอาร้ายเอาผิดเอาถูกเอาดีเอาชั่ว ซึ่งทุกวันนี้คนเราน่าเห็นใจมากมีแต่เรื่องมีแต่ภาระมีแต่ปัญหามีแต่สังคม อย่างนี้น่าเห็นใจมาก คนเราน่าเห็นใจมากเวลาเกิดความพลัดพรากเจ็บไข้ไม่สบายหรือว่าตาย คนเราฝืนสังขารไม่ไหวฝืนความสุขความทุกข์ไม่ได้ฝืนชะตาชีวิตไม่เป็นเพราะว่า ชีวิตของเรามันเป็นอย่างนี้เป็นไปตามกรรมไปตามกิเลสตามวิบากตามแต่กิเลสตัณหาของคน น่าเห็นใจมากคนเราทุกวันนี้ความไม่เท่าเทียมในสังคมความอคติ นะความเป็นไปในสังคมเมืองสังคม บ้านนอกนะซึ่งชีวิตต่างกันแต่จุดหมายของเราก็คือ นิพพานเหมือนกันนะน่าเห็นใจมากที่ทุกคนนั้น พยายามที่จะเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม พยายามจะนิพพานให้ได้ในชาตินี้ต้องใช้ความเพียรศรัทธาสติสมาธิปัญญา ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเห็นใจมากทุกวันนี้คนเรามีทั้งรอยยิ้มและน้ำตา มีทั้งหน้าชื่นอกตรงมีทั้งภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบ เป็นสิ่งที่น่าเห็นใจมากสำหรับมนุษย์ทุกวันนี้การให้อภัยเข้าใจและไม่เป็นไรเป็นสิ่งดี คนเรามนุษย์ทุกวันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากับการทำงานกับการเรียนกับการใช้ชีวิตต้องเรียนมากทำงานมากต้องใช้เงินมากมีความรักความใคร่มากนะกิเลสตัณหามาก ก็เลยสับสนนะมนุษย์ทุกวันนี้น่าเห็นใจมากมีความคิดที่สับสนมีจิตใจที่เร่าร้อนมีอารมณ์ที่ขุ่นมัวมีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อสภาพสังคมสภาพแวดล้อมสภาพที่เป็นอยู่ อันนี้ก็น่าเห็นใจมากๆเพราะว่าทุกคนทุกวันนี้ไม่มีใครอยากมีชีวิตที่วุ่นวายหรือเป็นทุกข์หรือเครียด แต่ก็น่าเห็นใจที่คนทุกคนเครียดเหนื่อยกับการงานกับการใช้ชีวิตกับภาระหน้าที่ น่าเห็นใจมากนะพ่อคนเรานั้น ผิดได้เสมอไม่ว่าทุจริตไปฆ่าไปลักประพฤติผิดในกาม นะติดอบายมุขติดสิ่งเสพติดติดผู้หญิงติดผู้ชายติดเที่ยวติดกินติดเล่น หรือว่ามีความ เบื่อหน่ายท้อแท้สิ้นหวังในชีวิต มีหนี้สินภาระต้องรับผิดชอบนะติดคุกติดตารางนะทะเลาะกับเพื่อนบ้านทะเลาะกับคนรักทะเลาะกับพี่น้อง ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเห็นใจมากซึ่งมนุษย์ทุกวันนี้อารมณ์แปรปรวนจิตใจไม่มั่นคงมีสติที่แตกมีใจที่เสียมีอารมณ์ที่ไม่ดีก็เพราะว่า ใช้ชีวิตอย่างประมาทนะขาดความยั้งคิดขาดสติ ท่านจึงให้เราเข้าใจธรรมะมีธรรมะเป็นที่พึ่ง ธรรมะก็คือการที่คนเรารู้จักหน้าที่ของตนเองนี่แหละ นะเราเป็นเด็กเราก็ตั้งใจเป็นเด็กไม่ดื้อเป็นหนุ่มสาวก็ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนขยันทำงานอดทนไม่เกียจคร้าน นะวัยชราก็ไม่คิดมากไม่ฟุ้งซ่านไม่เพ้อเจ้อไม่เหลวไหล ใช้ชีวิตนะประคองชีวิตด้วยความอดทนเข้มแข็งและมีจิตใจมีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นผู้เสียสละเป็นผู้มีน้ำใจ ก็น่าเห็นใจนะบางครั้งคนเราก็เจอคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ นะหรือว่าโกหกหรือว่า เอาแต่ใจ ซึ่งคนเราก็เจอทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกทุกสังคมอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคนเราไม่ค่อยเห็นใจตัวเองไม่ค่อยเห็นใจผู้อื่นต่างคนต่างไม่เห็นใจกัน เพราะคนเราชอบคนรักเกลียดคนเบียดเบียนกอดเกลียดคนที่มาแย่งชิงความรักของเราไป หรือว่าต้องการเงินทองข้าวของและไม่ได้ดั่งใจอันนี้ก็ต้องเห็นใจเพราะว่า ไม่มีใครสามารถทำให้เราได้ดั่งใจทุกอย่างไม่ว่าเราจะทำให้ใครใครจะทำให้เราก็ทำไม่ได้ เพราะชีวิตต่างคนต่างมีบุญมีกรรมต่างกัน ต่างกรรมต่างวาระต่างบุญต่างหน้าที่ ท่านก็เลยให้เราเห็นใจในภาระหน้าที่ความรับผิดชอบความเป็นไปของชีวิต ให้เราไม่ติดอกติดใจติดขัดแย้งกับใครใช้ชีวิตอย่างสงบ เรียบร้อยใช้ชีวิตอย่างไม่เบียดเบียน ใช้ชีวิตอย่างเป็นประโยชน์เกื้อกูลความสุขความเจริญให้กับส่วนรวมทั้งส่วนตัวก็ไม่ลำบากส่วนรวมก็ไม่ยุ่งยาก ก็ให้ทุกๆคนนะก็เห็นใจซึ่งกันและกันนะแล้วเราก็จะอโหสิให้อภัยเข้าใจไม่เป็นไรกับทุกคนได้ นะทุกอย่างก็จะจบไม่หมด ไม่มีปัญหาหมดเรื่องหมดราวไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช้ชีวิตอย่าง เงียบสงบผาสุกนะโดยทั่วถึงกันมีชีวิตที่สันติสุข นะทุกคนก็เห็นใจซึ่งกันและกันนะสุขขังเสติ